เหมือนไหมให้พ่อ
บุ๋ม ปนัดดาเฮลั่น คลอดลูกชายคนที่ 3 ทายาทตัวน้อยสุดหล่อ ต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวด้วยความอบอุ่นสุดหัวใจ คุณแม่สุดแกร่งแห่งวงการบันเทิงบุ๋ม ปนัดดา วงษ์ผู้ดี ได้คลอดลูกชายคนที่ 3 เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลปิยเวช โดยตั้งชื่อน้องสุดเก๋ว่าน้องอาเธอร์ พร้อมทั้งโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นกับสามีก๊อต-อธิปและลูกสาวคนโตน้องอันดามัน ที่มาร่วมยินดีต้อนรับเจ้าตัวเล็กเข้าสู่ครอบครัว ซึ่งงานนี้แม่บุ๋มนั้นยังได้เขียนข้อความซึ้งๆ ฝากแฟนๆเอาไว้ด้วยว่า สวัสดีครับทุกท่านผมชื่ออาเธอร์ครับ ผมออกมาดูโลกใบนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18:38 น.ครับ ผมเป็นเด็กใจร้อนครับ ไม่รอฤกษ์งามยามดีของคุณแม่อีก 10 วันมันช้าไป อยากออกมาดูโลกใบนี้แล้วครับ ฝากให้พี่ช่วยดูหน่อยครับ ว่าผมหน้าเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ บุ๋มนั้นก็ยังเล่าด้วยความปลื้มปริ่มว่านาทีแรกที่ได้เห็นหน้าลูกชายดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะน้องอาเธอร์แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างและยังแอบเล่าแบบขำๆว่า น้องเป็นเด็กเสียงดังมาก แต่เมื่ออยู่ใกล้แม่กลับสงบเงียบแบบน่าเอ็นดู ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องอาเธอร์ทายาทคนที่ 3 ของบ้านนี้ หล่อแบบไม่ต้องสงสัย จะหน้าคล้ายคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ แต่ที่แน่ๆ แฟนคลับหลายคนเทใจให้กับความน่ารักตั้งแต่แรกเห็นแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะคะ หนุ่มน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ